นี่ตกข้างนอกข้างนอก ขายตัวละ15,000มาเลือกเอาเลย
มาเห็นอีกแล้วข้างทางตอนนี้
ถ้าอยากเป็นแฟนก็ รับสมัครได้
วัวอยู่ข้างทางเด้อเพื่อนวันนี้
รับเฉพาะผู้หญิง
วัวเยอะมากเลยเจอข้างทางอีกแล้ว โห ตอนนี้เรามายืนอยู่ข้างทางนั่นเพื่อน ชาวบ้านมาเลี้ยงวัวข้างทางอีกแล้วเพื่อนตอนนี้ เยอะมากเลยตอนนี้ บัส
เนี่ยน้ำเพลงเนี่ยบ้านมารถผม
<laughs> เปลี่ยนมา เลี้ยงข้างทางนั่นเพื่อนวันนั้นเลี้ยง ตรงป่านะวันนี้เลี้ยงข้างทางอีกแล้ววันนี้ หญ้าข้างทางเริ่มขึ้นแล้วมัน ไม่ได้เลี้ยงหลายวันข้างทางเนาะ ชาวบ้านเลยมาเลี้ยงข้างทางเหมือนเดิมนั่นเพื่อนหญ้าเริ่มยาวแล้วตรงนี้ไม่ได้เลี้ยงหลายวันปล่อยให้หญ้ายาวก่อนเนาะ วันนี้หญ้าเยอะแล้ว มาเลี้ยงข้างทางอีกวันหนึ่งนั่นเพื่อน โอ้โหเยอะมากเลย ฮ่าฮ่า คนอยู่ฝั่งนู้น ตรงนี้มีต้นไม้อยู่นิดหนึ่งเนาะ แต่ว่าข้างทางร้อนมากเลยเพื่อน ร้อนจริงๆ ฮ่า เยอะมากเลย ออกมาจากไหนเนาะคนซ่อมข้าวหรือเปล่าฝั่งนู้น ตรงนี้ก็จะมีทุ่งนาเพื่อน อากาศร้อน ร้อนมากวันนี้ร้อนมากเลย เป็นบรรยากาศธรรมชาติน้องเพื่อนข้างทางคนมาเลี้ยงวัว ฝูงวัวเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ เราไปถ่ายบ้านให้เพื่อนๆได้ดูแล้วรอบก่อนเนาะบ้านหลังใหญ่มากคนเลี้ยงวัวฝูงนี้เนาะ ไม่รู้ได้นอนในบ้านหรือเปล่า <laughs> ทำบ้านเสร็จไม่รู้ได้นอนหรือเปล่ามัวแต่เลี้ยงวัวมัวแต่ขายผัก <laughs> ทำสวน โอ้ย วัวเยอะมากเลย ฮ่าฮ่าฮ่า คนเลี้ยงวัวคุยอะไรกันทางนู้น <laughs> ปล่อยให้คนถ่ายคลิปมาเลี้ยงวัวให้บ่ <laughs> คนเลี้ยงวัวหนีไปอยู่ในร่มแล้วเพื่อน <laughs> โดนหลอกให้เลี้ยงวัวให้ ตอนนี้ <laughs> โอ้ฝูงวัวเยอะมากเลย
โอ้ร้อนจน
ร้อนคนซ่อมข้าวก็หลบอยู่ในต้นไม้
ร้อนจริงๆร้อนจะเป็นลมเปล่าลูกเกี่ยวหญ้าให้วัวเหมือนกันนะ
<laughs> โอ้
วัวตั้ง8 ตัวนะ
วัว8 ตัว อยู่ตรงนั้นบ่
เปล่านู่นกระท่อมนู่นน่ะ
กระท่อมไหน
นู่นกระท่อมนู่นน่ะ
กระท่อม
เรื่องตรงนู่น
สีเหลือง
ที่ขี่รถผ่านทุกวันตรงนู่นน่ะ
อ๋อ อยู่ฝั่งนี้บ่
ฝั่งทางนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งขวาฝั่งซ้าย
จ้ะตรงนู้นน่ะมองไปก็เห็นกระท่อมเหลืองเหลือง
อ๋อ ไม่ได้แวะดูเลย
โอ้ร้อนป่ะ
<laughs> ร้อน เกี่ยวไว้แล้วยังหญ้าตอนนี้
มันได้นิดเดียวเองลุงเขาไม่อยู่เขาไปทำงานอบต
อ๋อ
งานอบตด้วย เลยเขาไม่มีเวลาตัดให้วันนี้
ครับ ไม่ได้ปล่อยเนาะ
ไม่ได้ปล่อย
อ๋อวัวอยู่ที่ คนมาซ่อมข้าวน้องเพื่อน
ที่คอกที่บ้าน
มีวัวเหมือนกันอยู่ฝั่งนู้น
ที่นาของเราอะ
อ๋อตัดแต่ในนาเนาะหญ้า
ยาบันเลย เขา ไอ้นั่นยามั่งเขา พ่นยามั่งนะตรงไกลไกลก็คือเสียเอา
อ๋อ
ให้วัวมันกิน นี่เห็นถ่ายทุกวันเลยเอาไปไหนเอาไปขายบ่
ลง YouTube ครับช่อง YouTube
เป็นลมนะ
ยืนดูวัวกินหญ้าก่อนน้องเพื่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ตัวหนึ่งไปแล้ว <laughs> โน่นไปนู่นแล้ว อยู่ในร่มเนาะเข้าร่มอ๋อวัวสีดำ ร้อนอยากเข้าร่ม <laughs> ไม่ไปหรอกตัวเดียว <laughs> เจ้าของวัวกลัววัวกลับไปก่อน <laughs> ตัวหนึ่งอยากอยู่ในร่มไม่เป็นไรมันไม่ได้ไป โห เป็นบรรยากาศข้างทางเด้อเพื่อนๆตอนนี้ ให้ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนเพื่อนๆ ตอนนี้คนถ่ายร้อนมากเลยเพื่อนๆ อากาศร้อนวันนี้แดดแรงมาก ยืนข้างทางเด้อเพื่อนๆตอนนี้
ไอ้แอบไปเยี่ยมกูหน่อย เฮ้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ไล่ด้วยไล่ให้ไล่ให้ด้วยไล่กลับนี่หน่อยนึง
<laughs> เดี๋ยวไม่ไปวัวยังไม่ไปวัวตรงนี้แหละ
ไล่ให้ด้วยชิด
เออ
ไล่มาดิ
เออ โอ้ยกล้องสั่นแล้วเพื่อนวิ่งไล่วัว <laughs> ต้องมาเลี้ยงวัวแล้วเหรอ <laughs> อยากอยู่ในร่มวัวตัวนี้ร้อน ลงมาอยู่ในร่มบ้างเพื่อนวัวอยู่ในร่มเราก็ต้องเข้าร่มเหมือนเดิม <laughs> คนไทยก็ร้อนเหมือนกัน <laughs> โอ้ตรงนี้วิวดีนั่นเพื่อน วิวสวยบรรยากาศดีมากเลยยืนอยู่ใต้ร่มใต้ต้นขี้เหล็กตรงนี้เพื่อน เล็กๆต้นเล็กๆอยู่ข้างทาง มีอยู่ต้นเดียวได้หลบตรงนี้นิดนึง แย่งวัวหลบอยู่ร่ม <laughs> เดี๋ยวให้วัวกินหญ้าตากแดดก่อนเดี๋ยวให้คนหลบร่มก่อน <laughs> อย่าเพึ่งไปอย่าเพึ่งไปเดี๋ยวเดี๋ยว ว้ายขึ้นไม่ได้ <laughs> ขึ้นถนนไม่ได้
จักรยานหน่อยนึง
ฮะ
จักรยานให้หน่อยนึงอยากกินหญ้าเขาน่ะ
ไหน
จักรยาน
อ๋อ
เฮ้ยกินเลย บักเก็ตถ่ายเลย
โอ้โห เดินมาใกล้แล้วเพื่อน อาจจะสั่นบ้างนิดหนึ่งวิ่งไล่วัวด้วยเพื่อนทั้งวิ่งไล่ทั้งถ่าย
นั่นแหละ
คนถ่ายคลิปเป็นกลายเป็นคนเลี้ยงวัวแล้วตอนนี้ <laughs> จะไปไหนอีกจะไปไหนอีก
ตรงนั้นแหละ แค่นี้ก็พอหอมปากหอมทองแล้ว
ไปไหนต่อจะไปไหนต่อเดินเร็วจังเลย
ไม่มีปัญหา
วัวเคยกลัวคนที่ไหนเห็นไหมเดินมาหาแล้ว <laughs> โอ้ยเดินไปไหนเร็วจัง
11 12กลับบ้านแล้ว
วันนี้จะไปไหนต่อวันนี้
วันนี้นู้นตรงศาลาควาย
โอ้
อยู่ตรงศาลาควาย ได้แล้ว
อยู่ตรงเปลเหมือนเดิมนะวันนี้ คนเลี้ยงวัวจ้องแต่จะไปนอนเปลอีกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไปไหนไปไหน <laughs> เราตัวเล็กไม่ยอมไปเนาะโน่นอยู่ตัวเดียว
พูดให้ด้วย ถ้าอยากเลี้ยงวัวสมัครได้เลย
<laughs> โอ้ทำไมเล็กจังเลยตัวนี้ <laughs> เล็กกว่าเขาเตี้ยกว่าเขาอีก
กินยาดีนะ
เมื่อไหร่จะโตเนี่ย ไปแล้วข้างหลังเขาเดินไปหลังเขาแล้ว
ไปลูกพ่อ ครับ โตตรุ ช่วยดัดใจ
คนเลี้ยงวัวจะไปหาเปลแล้วตอนนี้ วัวพาเจ้าของไปหาเปลแล้วตอนนี้
นอน
ไปนอน ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะต้อง ไปต่อตรงคลิปหน้าน้องเพื่อน คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปต่อที่เปลแล้วเพื่อน เจ้าของวัวอยากไปนอนเปลแล้วตอนนี้วัวเริ่มเดินไปหาเปลแล้วทางป่าทางนู้นเพื่อนป่า ฝั่งนู้นเนาะ เดินไปแล้ววัวเดินไปแล้วเพื่อน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพื่อน ตอนนี้อากาศร้อนแล้วเพื่อน วัวเดินไปแล้ววัวเดินไปทางป่าแล้วตอนนี้ พากันเดินไปเรื่อยๆเนาะข้างทาง